ใครใส่ชุดเชฟอ่ะ จริงๆอยู่ริมเลย เจม ให้เชฟ เจ
เอโอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับงานจับมือซิงเกิลที่ 7 นะคะ LOVE TRIP นะคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึก center ของเราในซิงเกิลนี้กันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างคะพี่นา
ก็ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพเลย ก็คนมาหาเยอะมากๆทั้งสองวันขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ถึงงานจับมือจะจบ แต่ว่าเรายังมีงานอื่นนะคะโรโชว์แล้วก็
ใกล้ถึงก็ธนบัตร
ธนบัตรใช่แล้วก็ทุกคนยังสามารถไปปั่นวิวได้นะคะ ยังไม่จบนะคะเพลงขอแบบสัก200,000 วิว ได้ไหม ได้ ตอนนี้ โอเค ค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณจริงๆนะคะ
โอเคต่อไป
กับเพลงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็งานจับมือวันนี้
ก็เอากับงานวันนี้ก่อนนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ยังรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ happy เหมือนเดิมที่ได้มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ส่วนสำหรับเพลงก็ดีใจที่พี่นาเลือกเพลงนี้มาให้พวกเรานะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบเพลง Anti นะคะยังไงก็ฝากเพลง Anti ไว้ในอ้อมอกใจด้วยนะคะ
แล้วก็ center ฟ้าใสค่ะ
ก็ขอบคุณเหมือนพี่ๆแล้วกันค่ะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้เป็น center แล้วก็งานจับมือครั้งนี้ก็มีคนมาเยอะมากๆ ก็รู้สึกอบอุ่นใจมากเลยค่ะ ที่คนกรุงเทพต้อนรับเราดีมาก ใช่แล้วก็พอได้มากรุงเทพเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่ามันคนละ feel กับจับมือที่เชียงใหม่เหมือนกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าพวกเราก็ยินดีทุกคนที่เจอทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ทีมไหนไปเลยวะ
ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้เนาะก็จะมี MV เพลงใหม่เนาะในวันที่ 4นี้จะมีเพลงใหม่ออกใช่ไหมแชมพูขายหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็เพลงชื่อว่าเพลงน่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะนะคะมีใครเคยฟังเพลงแล้วบ้างไหมคะไม่เคยฟังเลยค่ะอุ้ยฟ้าใสไปอยู่ที่ไหนแล้วคะเนี่ยไม่ได้นะคะพี่บอกเพลงค่ะเดี๋ยวพี่สอนค่ะ โอเคค่ะก็วันที่ 4กรกฎาคมนี้นะคะ MV ก็จะปล่อยแล้วนะคะฝากทุกคนด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะมี teaser ค่อยๆปล่อยมานะคะทั้ง character teaser แล้วก็ MV teaser ด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ แล้ววันที่ 4มีอะไรอีกคะ
ก็วันที่4นะคะก็มี
Box Stage ด้วยนะคะ เป็นท่ายาแบบนี้เป็นของเธอนะ เป็นครั้งแรกที่โชว์ในไทยนะคะ ก็ปกติก็ครั้งแรกโชว์ที่ญี่ปุ่น
ใช่ก็คือตอนนั้นที่ญี่ปุ่นไป
วันนี้ก็ปล่อย teaser เป็นน้องคณิ้งไปแล้ว
กับพี่สิตาด้วย
ใช่พี่สิตา ก็ฝากติดตามด้วยนะคะพวกเราตั้งใจมากๆเลยค่ะ
ฝากด้วยค่ะเราทุกคนเล่น challenge อยู่นะคะอายุมากเลย
ไป
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะ
เมืองที่ฉันนั้นรู้จักและ ไม่เห็นไม่มีไม่เหลือร่องรอยอะไรทั้งนั้น พื้นดินและเนินเขาที่เคยมองเห็น
จ้า
ไม่คุ้นไม่เคยไปเลยสักอย่าง
เลนี่เลนี่
เวลาผ่านไป เราก็เป็นผู้ใหญ่ไม่นาน
หนาวยังหนาวอยู่ไหม หนาวมาก รอฟัง แบบจะไปไหมหนาวไปเถอะไม่เป็นไร รอดูได้เลยนี่นะ ทำอะไรให้กินหน่อย จะได้ ฟ้าค่ะ